จุดบอดของชีวิต บางครั้งเราอาจเกิดความสงสัยขึ้นว่า คนผู้นี้เขาก็ดีทุกอย่าง ความรู้ความสามารถก็ดี ความประพฤติทั่วๆไปก็ดี ทางหน้าที่การงานก็สูง และขยันขันแข็ง เอางานเอาการ อัธยาศัยไมตรีก็ดี เป็นที่รักนับถือของคนทั่วไป แต่ทำไมเขาไม่ค่อยเจริญก้าวหน้าเท่าที่ควร ทำไมจึงมีแต่เรื่องราว มีแต่ตกอับ หรือไม่อย่างนั้นก็ไม่มีใครเห็นความดีของเขา พูดอีกทีก็คือคิดว่า เขาดีทุกอย่างไม่มีข้อบกพร่องในสายตาเลย ทำไมเขาจึงเป็นอย่างนี้ ทำไมความดีจึงไม่ช่วยเขาบ้าง เราอาจสงสัยอย่างนี้ในตัวคนอื่น บางทีก็ในตัวเราเอง เมื่อคิดหาคำตอบในทางไม่ดีของเขาหรือของตัวไม่พบ ก็เลยเหมาเอาว่าทำดีไม่ได้ดีไปโน่นเลย ความจริงคนเราทั่วไปต่างก็มีดีด้วยกันทุกคน ในทำนองเดียวกันต่างก็มีไม่ดีด้วยกันทุกคนนั่นแหละ แต่เมื่อมีดีมากเท่าไร ความไม่ดีมักจะถูกมองข้ามไปเสีย ทั้งๆที่มันมีอยู่ ดังในกรณีข้างต้น คนที่เราว่าดีๆนั้นลองหาจุดบอดหรือจุดบกพร่องที่ทำให้เขาไม่ดีดูสักนิด อาจจะพบก็ได้ และจุดที่เราพบนั้นอาจเป็นจุดบอดที่สำคัญที่สุดของเขา ซึ่งเราก็คาดไม่ถึงว่าเขาจะมีอย่างนั้นหรือเป็นอย่างนี้ คือเขาอาจมีดีภายนอกซึ่งมองได้ทุกอย่างจริง แต่เขาอาจขาดดีภายในก็เป็นได้ ดีภายในที่น่าจะขาดไปก็คือ ความสำนึกในความดีของบุคคลอื่น แล้วยอมรับความดีของเขา และหากว่าความดีเช่นนั้นเขาทำให้แก่ตัวเอง ตัวเองยอมรับว่านั่นเป็นบุญคุณ ซึ่งตัวเองจะต้องจารึกไว้ในใจ แล้วหาทางตอบแทนบุญคุณนั้นตลอดไป ซึ่งความสำนึกในบุญคุณของคนอื่น และยอมรับที่จะตอบสนองพระคุณนั้นนี่เอง ซึ่งเรียกกันในภาษาพระว่า กตัญญูกตเวทิตาธรรม หรือเรียกสั้นๆว่าความกตัญญู ความกตัญญูนี้จัดว่าเป็นคุณธรรมพื้นฐานของชีวิต ใครมีความกตัญญูก็ได้ชื่อว่าได้สร้างพื้นฐานชีวิตไว้ดีแล้ว ชีวิตของเขาก็จะรุ่งโรจน์สูงส่งยั่งยืนต่อไป ได้โดยไม่มีวันตกอับง่ายๆ ใครขาดความกตัญญูก็ถือว่าขาดพื้นฐานชีวิตที่ดีและมั่นคงไป แม้เขาจะมีดีอย่างอื่นร้อยดีพันดีอย่างไร แต่ถ้าขาดดีกตัญญูเสียอย่างเดียวแล้ว ก็รุ่งเรืองมั่นคงอยู่ได้ไม่นาน เปรียบเหมือนอาคารหรือสิ่งปลูกสร้างใหญ่ๆ ที่มั่นคงแข็งแรง ต้านลมต้านฝนอยู่ได้ ก็เพราะมีรากฐานที่มั่นคงแข็งแรง ส่วนอาคารที่สูงใหญ่ บางอาคารซึ่งวางรากฐานไว้ไม่เพียงพอ แม้ข้างบนจะตกแต่งไว้สวยงาม ใช้วัสดุที่ดีและคงทนสักปานใด สักวันหนึ่งก็จะต้องพังคืนลงมาแน่นอน บางทีสร้างยังไม่ทันเสร็จก็พังมาเสียแล้ว รากฐานที่มั่นคงเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับสิ่งก่อสร้างใหญ่ๆชั้นใด ความกตัญญูก็เป็นพื้นฐานชีวิตอันจำเป็นสำหรับคนที่ต้องการเป็นใหญ่เป็นโตและต้องการความรุ่งเรืองฉะนั้น แม้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ทรงรับรองไว้ว่า ความกตัญญูกตเวทีเป็นพื้นฐานของเหล่าสัตบุรุษชนคนดีฉะนี้ เพราะฉะนั้นในกรณีที่เราเห็นว่าเขาดีทุกอย่างแต่ทำไมไม่เจริญนั้น เขาอาจจะมีความบกพร่อง โดยขาดความกตัญญูอันเป็นจุดบอดสำคัญก็เป็นได้ คือเขาอาจจะเป็นคนที่อกตัญญูต่อพ่อแม่เขาหรือต่อผู้มีพระคุณคนใดคนหนึ่ง ซึ่งเราไม่อาจรู้หรือไม่อาจมองเห็นความเป็นไปของเขาก็เป็นได้ อันพฤติกรรมของคนอกตัญญูนั้นอาจแสดงออกให้เห็นเพียงผิวเผิน เช่นกับพ่อแม่ก็ไม่มีความเคารพคารวะท่าน ไม่ให้เกียรติท่าน แถมบางครั้งยังลบหลู่ท่านเสียอีก บางทีอาจเอาพ่อเอาแม่ไปล้อกันเล่น เห็นเป็นของสนุกปากไปเสียก็มี ที่แสดงแรงขึ้นไปหน่อยก็ถึงกับพูดจาถักถางพ่อแม่ ด่าทอท่าน แสดงกิริยาปั้นปึงปึงปังใส่หน้าท่าน ใส่แง่ใส่งอนท่าน รวมถึงพูดจาดูถูก ตัดรอนบุญคุณท่านให้ท่านช้ำใจ และที่แสดงออกอย่างแรงที่สุดก็ถึงกับลงไม้ลงมือทุบตีเตะต่อย ทำร้ายท่านทั้งทางร่างกายและจิตใจ นี่คือพฤติกรรมของคนอกตัญญูทั้งสิ้น คนอกตัญญูนั้นจัดว่าเป็นคนพื้นเสีย หาความเจริญไม่ได้เลยทีเดียว ใครมีอย่างนี้แม้เพียงอย่างเดียวก็ชื่อว่ามีจุดบอดในตัว ซึ่งจะเป็นเหตุบั่นทอนความเจริญต่างๆได้ มิใช่เฉพาะต่อพ่อแม่เท่านั้นที่เราควรแสดงความกตัญญูตอบ ไม่ควรลบหลู่คุณ แม้ผู้อื่นซึ่งเคยมีพระคุณแม้เพียงเล็กน้อยก็ไม่ควรลืมท่านว่า ใครก็ตามที่ให้ข้าวหนึ่งคำ น้ำหนึ่งขัน แก่เราด้วยน้ำใจ จงถือว่านั่นเป็นบุญคุณที่ควรหาทางตอบสนองให้ได้อย่างน้อยก็สักครั้งหนึ่ง อย่างนี้จึงจะถือว่าเป็นคนดีแท้ อย่างในสมัยพุทธกาลมีพราหมณ์คนหนึ่งชื่อว่าราธะ เป็นคนศรัทธาอยากจะบวชจึงไปอาศัยอยู่ในวัด ปรนนิบัติพระอยู่นานแล้วขอให้ท่านบวชให้ แต่ไม่มีพระองค์ใดยอมบวชให้ทั้งนี้เพราะมีธรรมเนียมของพระอยู่ว่า รูปใดเป็นอุปัชฌาย์บวชพระใหม่จะต้องรับภาระพระใหม่นั้นอย่างน้อยก็ห้าปี จะต้องพาไปไหนต่อไหนด้วยจะทิ้งขว้างไม่ได้ จะต้องหาเลี้ยงต้องสอนหนังสือสอนกรรมฐานให้ เจ็บไข้จะต้องพยาบาลรักษา นับว่าเป็นภาระหนักจึงไม่มีใครบวชให้ราธพราหมณ์เสียใจมากที่ไม่ได้บวชถึงกับกินไม่ได้นอนไม่หลับ เรื่องถึงพระพุทธเจ้าจึงประชุมสงฆ์ตรัสถามอาสาสมัครที่จะให้ราธบวช พระสารีบุตรทรงรับอาสาทรงถามว่าพราหมณ์คนนี้เป็นญาติหรือเป็นคนรู้จักกันพระสารีบุตรทูลว่าไม่ได้เป็นญาติและไม่ได้เป็นคนรู้จักกันแต่จำได้ว่าเมื่อหลายปีมาแล้วพราหมณ์คนนี้เคยใส่บาตรให้ทัพพีหนึ่ง คิดถึงบุญคุณข้อนี้ของพราหมณ์คนนี้จึงรับอาสาจะบวชให้พระพุทธองค์ทรงอนุโมทนาและตรัสสรรเสริญพระสารีบุตรว่าเป็นพระเถระยอดกตัญญู ราธพราหมณ์เลยได้บวชเพราะอาศัยอานิสงส์ข้าวสุกที่ใส่เพียงทัพพีเดียวและแรงกตัญญูแท้ๆพระสารีบุตรท่านไม่เคยลืมบุญคุณใครแม้อาจารย์คนแรกของท่านซึ่งสอนให้ท่านบรรลุมรรคผลเบื้องต้น คือท่านพระอัสสชิ หนึ่งจำหนึ่งในจำนวนพระปัญจวัคคีย์ท่านก็เคารพเสมอต้นเสมอปลายโดยจะนอนผินศีรษะไปทางที่พระอัสสชิอยู่เสมอจะไม่ยอมนอนหันเท้าไปทางที่อาจารย์อยู่เป็นอันเด็ดขาด นี่คือปฏิปทาของพระเถระยอดกตัญญูซึ่งท่านก็ได้เจริญสูงสุดในพระพุทธศาสนาในทางปัญญาและทางเทศนาได้ ดังนั้นหากเราสงสัยว่าทำดีไม่ได้ดีก็ลองดูว่ามันขาดความกตัญญูไปบ้างหรือไม่ มีจุดบอดในชีวิตข้อนี้หรือไม่บางทีอาจจะหมดข้อกังขาเองว่า อ้อเพราะขาดความกตัญญูนี่เองจึงทำให้ชีวิตดับอยู่จนทุกวันนี้